ส่วนข่าด่างในบ้านนะคะ เราจะมาปลูก เจ้านี่กัน ข่าด่างมหัศจรรย์ เอ้ยไม่ใช่ ข่าด่างนำเข้านะคะ เมื่อได้ไปแล้วควรทำยังไง เอาตั้งแต่ขั้นตอนมือใหม่เลย ยังไม่เคยปลูกเลย อะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาสอนวิธีกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกข่าด่างนำเข้าที่ทุกคนได้กันไปแบบได้กันไปใหม่ว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนวิธีการมียังไงบ้าง วันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกแบบง่ายที่สุดใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกเมื่อเราได้ข่าด่างมา เราจะต้องแช่น้ำก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อไม้นำเข้าพวกนี้มันคลายน้ำมาระหว่างทาง เพราะมันอดน้ำมานานมากๆเกินสิบห้าวันนะคะ เอามาแช่น้ำเนาะ หลังจากแช่น้ำเสร็จก่อนที่เราจะลงปลูก นี่พวกนี้คือข่าด่างนะคะ อ่ะหลังจากที่เราก่อนที่เราจะลงปลูก บางคนก็จะบอกเทคนิคว่าให้ตัดใบออกหมดเพราะลดการคายน้ำ แต่บางคนก็จะแบบเอ้ยถ้าแบบใบมันด่างแล้วฉันจะตัดใบทำไมในเมื่อใบมันมีค่า เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกแบบไม่ต้องตัดใบออกนะคะ หรืออาจจะตัดใบออกบางส่วนใบที่มันเหี่ยวๆเนาะ อันนี้นี่ให้ดู พวกนี้คือด่างสวยมากเลยให้ดูใกล้ๆ ให้กล้องดูใกล้ๆ พวกนี้คือ ข่าใบด่าง นี่เห็นไหม นี่ใบด่างแบบนี้นะคะ เป็นด่างธรรมชาติที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ว่าทุกต้นมันจะเหมือนกันเนาะ ไอ้พวกนี้นะ อ่ะโอเค อันนี้เราแช่น้ำเอาไว้หลายวันแล้ว จนบางทีมันเริ่มมีแบบ เริ่มมีแบบรากใหม่ของมันออกมาแล้วนะ อันนี้นะคะ ให้ดูว่าเริ่มมีรากใหม่ของมันออกมาแล้ว นี่ อันนี้เราแช่น้ำ ใบ ใบที่มันเป็นแบบนี้เนาะ ใบที่มันเป็นอย่างนี้ เราสามารถตัดเล็มได้นะคะ เนี่ยตัดเล็มใบออกไปเลย มันคือใบที่ไหม้ แล้วก็เราแช่น้ำไว้เนี่ย บางทีเนี่ยรากออกมาละ รากออกมาละ รากขาวๆออกมาละ อุปกรณ์ของเรานั้นมีอะไรบ้าง มี มะพร้าวสับแช่น้ำนะ เราจะเปิดน้ำ มะพร้าวสับของเรานั้นมันอมน้ำ แล้วก็ขุยมะพร้าว แช่น้ำด้วยก็ได้ เพื่อให้มันอมน้ำ เพราะพวกนี้มันจะชอบความแฉะ เตรียมกะละมังไว้หลายๆใบนะคะ แล้วก็บางคนบอกว่าการแช่น้ำเนี่ยทำให้เหมือนเราได้ล้างไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไร บางอย่างอะไอ้พวกยากันอะไรของเนี้ย พวกขุยมะพร้าวพวกมะพร้าวสับมันจะมีแบบยาที่กันมันจะเน่าเสียหรือกันเชื้อราหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถล้างมันออกไปก่อนได้ น้ำหนึ่งน้ำสองหรือว่าแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องแช่ทิ้งไว้แค่ให้มันอมน้ำเนาะให้มันอมน้ำ อ่ะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เราก็ใส่กะละมังแล้วก็ให้มันอมน้ำเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าข่าด่างที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วเนี่ย ก็คือมันอยู่ในความชื้นมาแล้วเนาะ อันนี้มันก็ต้องการความชื้นต่อ ไม่ใช่ว่าเราปลูกแห้งๆเหมือนการปลูกแคนตัสหรืออะไรเงี้ย อันนี้ต้องการปลูกแฉะๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ มะพร้าวสับก็ทำการแช่น้ำนะคะ มะพร้าวสับทำการแช่น้ำ แล้วก็ขุยมะพร้าวก็ทำการแช่น้ำ แช่น้ำทั้งคู่เลย มะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าว แช่ประมาณนี้อ่ะพอปิดน้ำได้ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีมะพร้าวสับแช่น้ำ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็ดินถุงนะคะ ดินถุงใช้เป็นดินถุงธรรมดา แต่ว่าต้องดูเป็นดินที่มันเป็นดินหมักใบก้ามปู หรือว่าเป็นดินที่ไม่ใช่ดินที่มีแต่สีดำอ่ะ ที่ไม่ใช่มีแต่แกลบกับขุยมะพร้าวนะอ่ะ ทีมงานก็ช่วยเทมานะคะ ดินถุงอันนี้เดี๋ยวให้ดูเนื้อใกล้ๆ ให้ดูเนื้อใกล้ๆ ว่ามันเป็นดินที่เราเลือกอ่ะ เป็นดินที่มันเป็นดินเขาเรียกว่าไงนะ ดินหมักใบก้ามปูนะเธอ เป็นดินจริงๆ เป็นดินจริงๆ ที่ไม่ใช่ดินสีดำที่เราเจอเป็นพวกแกบอะเนาะ อ่ะ โอเค กระถางเบอร์อะไร อันนี้เป็นกระถางเบอร์อะไร
อ่าแปดนิ้ว
กระถางแปดนิ้วนะคะ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆ ควรเอาใหญ่เอาไว้ก็ดี เพราะว่า เผื่อการขยายตัวด้วย ถึงขั้นตอนแรกเราเอา อันนี้ที่เราแช่น้ำไว้ ลอง ลองไว้ด้านล่างกันดินหก ทำไมต้องลอง ถามว่าลองด้วยมะพร้าวสับก็ได้นะ เออ ลองด้วยขุยมะพร้าวนี่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเรายกมันมีเปอร์เซ็นต์การหก เราเอาผสมกันก็ได้ เนี่ย อันนี้ลองไปก่อนหน่อยนึง แล้วก็ค่อยเอาอันนี้ตาม ลองอีกหน่อยนึงที่ว่าแช่น้ำไว้แล้ว หลังจากนั้น ขุยมะพร้าวที่เราได้เนี่ย เราจะมาผสมกับดิน เนี่ย ผสมกับดินให้มันแฉะๆนะ แฉะๆนี่คือถูกต้องนะ แฉะๆคือถูกต้อง ถามว่าแห้งได้ไหมแห้งก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวตอนหลังเราก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะ เนี่ยก็คลุกๆกันไปให้มันมีแบบสัดส่วนกันไป เพราะอันนี้ เพราะอันนี้ดินอันนี้ไม่มีขุยมะพร้าว อันนี้เราซื้อเป็นดินล้วน ดินหมักใบก้ามปูล้วนไม่มีขุยมะพร้าว แต่ว่าถ้าดินถุงบางเจ้ามีขุยมะพร้าวแล้วก็ขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่จำเป็น แต่อยากให้ซื้อเป็นดินที่มันดูเป็นดินเวลาจับเนื้อดินอะที่มันเป็นถุงที่แพงขึ้นมาหน่อยอันนั้นจะดีกว่า แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปประมาณครึ่ง เสร็จแล้วเราก็เลือกข่าด่างของเรา อ่ะ ถ้าต้นเล็กเราจะปลูกสองไปเลยทีเดียวก็ได้ ต้นใหญ่เราจะปลูกหนึ่งอันนี้ อันนี้กิ่งไม่ได้ใหญ่เราจะปลูกไปเลยสองนะ หรือปลูกหนึ่งดี ปลูกสองเลยนะ อ่ะ วางไว้ อันนี้คือครึ่งกระถางแล้ว แล้วเราก็วางไว้ แล้วก็ไอ้พวกนี้หมกนะคะ หมก หมกเข้าไปได้เลย กดกดนิดหน่อย แต่ไม่ต้องกดแรง เพราะของเราเริ่มมีรากอ่อนๆแล้ว หมกเข้าไปได้เลย ชอบแฉะนะ นี่หมกหมกแบบนี้ แล้วก็อันนี้โปะข้างบน ขุยมะพร้าวโปะข้างบน หรือจะเป็นมะพร้าวสับโปะข้างบนก็ได้ มะพร้าวสับที่เราแช่น้ำก็โปะข้างบนก็ได้ ประมาณนี้ ส่วนมากเราเจอเวลาเราเจอที่เขาปลูกเขาจะเอาอันนี้โปะข้างบนเนาะ นี่ไม่รู้โปะเหมือนไม่รู้โปะทำไมเหมือนกัน <laughs> รักษาความชื้นข้างล่างอ่ะแล้วก็กดเล็กน้อย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะขั้นตอนนี้รดน้ำได้เลย แล้วก็วางไว้ที่วางไว้ที่ไม่แดดแรงนะลำไรแบบนี้ก่อน วางไว้ที่ลำไรใต้ต้นไม้ใต้ร่มไม้วางไว้อย่างนี้ก่อนอ่ะแล้วก็ทำกระถางต่อไปดูกันอีกที ว่ายังไงบ้าง จากเอามะพร้าวสับที่ล้างน้ำแช่น้ำไว้แล้วหนึ่งกรัมรองก้นเพื่อไม่ให้ดินหก หนึ่งถึงสองกรัมก็ได้อยู่ที่ขนาดกระถางนะคะ แล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวนี้ ตบๆไปด้วยตรงนี้ รองก้นเพิ่มเติมไป แล้วก็มาผสมกับดินตรงนี้ ผสมไป กับดิน ให้มันมีความแบบอุ้มน้ำ เพราะว่าอันนี้มันจะอุ้มน้ำได้ดี อ่ะประมาณครึ่งแล้วก็ เอาข่าด่างของเราหนึ่งต้นหรือสองต้นก็ได้นะคะอันนี้จะปลูกทีละคู่ไปเลยจะได้แบบ เนาะเพราะว่ากระถางมันใหญ่ นี่ ก็โปะโปะดินที่มันผสมปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็ด้านบนก็โปะโปะปุ๋ยมะพร้าวเข้าไปอีกก็ได้ แล้วก็จะโปะมะพร้าวสับเข้าไปก็ได้ โปะไปเลยเพื่อรักษาความชื้นในดินเพราะพวกนี้ชอบน้ำ แล้วก็ที่สำคัญใบใบด่างพวกนี้จะไม่ค่อยจะเลี้ยงแดดแบบแรงกันมากเท่าไหร่นะก็จะเลี้ยงแบบร่มลำไรเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมีตรงที่มันเป็นสีเหลืองมากสีเหลืองมากแบบนี้มันจะมันจะไหม้ง่ายไหม้ง่ายกว่าที่ว่าเป็นด่างที่เขียวเยอะๆนะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อย หรือว่าปลูกสองกิ่ง อันนี้พวกนี้เป็นข่าด่างนำเข้าอดน้ำมานานนะก็เราก็อัดน้ำให้มันได้เลยนะคะไม่ต้องกลัว ผสมกันไป แล้วก็โรยปุ๋ยอันนั้นได้ ออสโมโคสด้านบนได้ปุ๋ยละลายช้านะคะสีเหลืองโรยด้านบนได้ประมาณแบบ ห้าเมตรสิบเมตรนะคะไม่ต้องเยอะนะโรยด้านบนมันก็จะค่อยๆได้กิน ไปเรื่อยๆ อ่ะก็โปะด้วยอันนี้เก็บความชื้น เรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปดูที่ปลูกลงแปลงกันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้คือแปลงที่เราทำเอาไว้ก็คือใส่ดินไว้แล้วก็ใส่ทรายผสม อันนี้คือข่าด่างต้นเล็กๆอุ้ยข่าด่างต้นเล็กๆบางส่วนที่เราเก็บเอาไว้แล้วเราไม่ได้ขายเพราะว่ามันยังต้นเล็กอยู่เราก็มาปลูกลงแปลงเลยแปลงตรงนี้เรารดน้ำทุกวันตอนเย็นนะคะ เติมดินตรงโคนได้เพิ่มเติมแต่ตรงนี้มีดินอยู่แล้วเพราะว่า เอาดินมาใส่อยู่แล้วเนาะ ปลูกห่างห่างประมาณคืบมือคืบมือเผื่อโตหรือว่าแคบกว่านี้ก็ได้เพราะว่าข่าเนี่ยเขาปลูกแบบชิดๆได้แต่นี่เราต้องการให้แบบใบมันออกฟอร์มเราไม่ได้แบบปลูกไว้กินเนาะ อันนี้ ก็ ขุดหลุมนะคะแล้วก็ ขุดหลุมนิดหน่อยแล้วก็หมกเข้าไปได้เลย แล้วก็รดน้ำทุกเย็น นี่ แล้วก็เราอาจจะเอาอีพวกแบบขุยมะพร้าวของเรามาหมกโคนเพื่อให้มันแบบ อันนี้ก็ได้นะเก็บความชื้นก็ได้นะคะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นแปลงที่ต้นเล็กๆที่เรายังไม่ได้เอาลงกระถางเราเอามาแบบไอ้นี่ไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อให้มันโตก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยกเป็นกระถางเดียวๆก็ได้ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ หมกตามโคนเติมดินนะ เติมดินตามโคนพวกนี้ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะเปิดสปริงเกอร์หรือเดินรดน้ำ อันนี้คือต้นเล็กๆที่เราไม่ได้ขายเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเล็กเกินไปแล้วก็ต้องอนุบาลไว้ก่อน ส่วนต้นใหญ่ๆเราก็มีขายเนาะไอ้ต้นใหญ่ๆเราก็จะขายต้นใหญ่ๆที่แข็งแรงมากกว่าไปให้นะคะ โอเค ประมาณนี้ส่วนข่าด่างในบ้านนะคะตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวต่างๆนะไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ว่ามีต้นอะไรบ้างที่เราปลูกไว้ในบ้านเพื่อเก็บกินเก็บใช้ตลอดชีวิต บ๊ายบายวันนี้เท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนคะอย่าลืมติดตามกดติดตามกด subscribe กดอะไรด้วยนะคะก็จะพยายามอัดคลิปดีๆนะคะใครอยากให้อัดคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถแจ้งได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย